เช็คอินห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเรียนเชิญปักหมุดเช็คอินได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ และนี่คืองานยนต์ถิ่นภูมิปัญญาชลาธารราชนกค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะ
The official opening ceremony of ยนต์ถิ่นภูมิปัญญาชราธารราชนก
และแน่นอนค่ะและลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะดิฉันจะขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้ทรงเกียรติเพิ่มเติมบริเวณโซนด้านหน้าเวทีนะคะแน่นอนค่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นการเปิดงานที่ยิ่งใหญ่น่าประทับใจสมเป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกกับกิจกรรมยนต์ถิ่นภูมิปัญญาชลาธารราชนกและงานลอยกระทงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เมื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของความรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็เป็นการต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาสู่ชีวิตของพี่น้องชาวพิษณุโลกเราจะมาปล่อยมโหดสวรรค์ค่ะหนึ่งในของดีของอำเภอบางระกำขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยพร้อมเพรียงกันและตอนนี้สาวงามนะคะแล้วก็หนุ่มหล่อนะคะที่วันนี้แต่งองค์ทรงเครื่องมาสวยหล่อนะคะเป็นชุดของเก้าอำเภอนะคะเป็นเก้าอำเภอของดีของจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะคะและตอนนี้โอ้โหมโหสวรรค์นะคะกำลังอยู่เรียงรายบริเวณโซนด้านหน้าเวทีและบนเวทีอย่างนี้นะคะตอนนี้สาวๆหนุ่มๆนะคะมอบมโหสวรรค์ให้กับท่านประธานนะคะและแขกผู้ทรงเกียรติบนเวทีได้เลยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก่อนที่เราจะปล่อยมโหสวรรค์นะคะส่งความสุขขึ้นสู่ท้องฟ้าให้กระจายทั่วท้องฟ้าภายในจังหวัดพิษณุโลกจะขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะแล้วก็พี่ๆช่างภาพได้เก็บภาพความประทับใจตรงนี้ก่อนที่เราจะปล่อยมโหสวรรค์ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้มอบมโหสวรรค์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะคะเก็บภาพตรงนี้นะคะไว้เป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆค่ะที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกตั้งใจจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะคะส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวพิษณุโลกทุกๆท่านรวมจนถึงนักท่องเที่ยวและจังหวัดใกล้เคียงทุกท่านเลย เรียบร้อยไหมคะทุกท่านค่ะยกมโหสวรรค์ขึ้นนิดนึงค่ะอย่าบังหน้านะคะอย่าบังหน้านะเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนและช่างภาพเก็บภาพนี้ได้เลยค่ะ และช่วงเวลานี้ดิฉันจะขออนุญาตให้สัญญาณปล่อยมโหสวรรค์ส่งความสุขขึ้นสู่ท้องฟ้า ห้า สี่
สี่
สาม
สาม สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
เรียนเชิญปล่อยความสุขค่ะมโหสวรรค์ได้เลยค่ะ
It's such an impressive opening ceremony. As you see, our distinguished guests are releasing a balloon decorated with Puang Mahot, a Thai traditional paper cutting, into the sky. This symbolizes achieving the prosperity.
สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ความสุขกำลังกระจายทั่วท้องฟ้าเลยทีเดียวนะคะ มโหสวรรค์ของเรานะคะเป็นอีกหนึ่งของดีในอำเภอ
บางระกำ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และความสุขตอนนี้กำลังกระจายทั่วจังหวัดพิษณุโลกอย่างแน่นอนค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้งได้ไหมคะทุกท่านค่ะ และเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนและช่างภาพนะคะ ถ่ายภาพรวมบริเวณบนเวทีณเวลานี้ได้เลยนะคะ เรียนเชิญแขกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะคะ ถ่ายภาพบริเวณบนเวทีตรงนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ